อาหารเช้าของริต้านะคะ เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยค่ะริต้าเลือกบำรุงด้วยนี่ค่ะ De'Pro Cocoa ของ Milk Plus and More นะคะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโปรตีนสูงมากๆนะคะ สูงถึง 14 กรัมเลยค่ะ แล้วยังมีวิตามินอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมายเลยนะคะ 1 ซอง ครบจบทุกอย่างบำรุงตั้งแต่ผม ผิว กระดูก และสมองนะคะ แล้วยังมีพรีไบโอติกนะคะ ช่วยรักษาสมดุลของระบบขับถ่ายด้วยค่ะ วิธีทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เทลงไปค่ะ ใส่นมนะคะ นี่ค่ะ เช็คง่ายๆนะคะ จะเช็คกับน้ำเปล่า หรือว่าจะเช็คกับนมแบบริต้าก็ได้นะคะ เป็นเครื่องดื่มโปรตีนนะคะ และวิตามินสูงมากๆเลย นี่ ได้แล้วค่ะ มื้อเช้าของริต้าค่ะ อร่อยหอมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ เพราะฉะนั้นไม่อ้วนนะคะ อย่าลืมมาดูแลตัวเองด้วยกันทุกวันนะคะ ให้ De'Pro Cocoa มา take care มาดูแลคุณค่ะ เป็นคุณแม่ก็ต้องไม่หยุดสวยนะคะ ที่สำคัญสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ